สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Mhor Maewnam เล่าเรื่องนะคะ เรื่องที่หมอจะมาชวนคุยในวันนี้เป็นประสบการณ์ที่ทุกคนต้องเคยเจอ หรือเคยรู้สึกกันบ้างล่ะค่ะ เคยไหมคะที่เวลาที่เราจะต้องขึ้นเวทีไปพรีเซนต์งาน หรือไปแสดงงานหน้าห้องเนี่ย เรารู้สึกใจเต้นตึกตัก กังวล กลัวว่าเราจะพูดอะไรออกไปไม่ดี แสดงได้ไม่ดี หรือกลัวคนอื่นหาว่าเราโง่ พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง หรืออย่างเวลาที่เราออกไปแสดงการเต้นเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเราเต้นไม่ดี เต้นแย่มากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไปมุดอยู่ที่มุม ไม่อยากให้ใครเห็นนะคะ หรือเวลาที่เราเนี่ยจะต้องไปเข้าสังคม เจอผู้คนมากมายเนี่ย เราก็จะคิดว่าตัวเราเองอ่ะมันไม่เก่ง มันไม่ดีพอ เราแต่งตัวประหลาด เรามีอะไรสักอย่างแน่ๆ ที่มันจะทำให้คนอื่นเนี่ยไม่มาคุยกับเรา อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นพวกนี้ค่ะ หมอขอเรียกว่าอารมณ์อายนะคะ อ่า ถ้าใครเคยดู Inside Out สอง ก็จะรู้จักกับเจ้าน้องอาอายกันนะคะ เจ้าน้องอาอายเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นเวลาที่ต้องเจอกับในสถานการณ์บางอย่าง ทำให้มันรู้สึกกระอักกระอ่วนใจ ไม่กล้าแสดงออก ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่สบายใจอย่างมาก ซึ่งเจ้าตัวอาอายตัวนี้เนี่ย จริงๆมันมี anxiety ประกอบอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งอารมณ์อายเนี่ยมันถือว่าเป็นอารมณ์ของมนุษย์เนี่ยที่มันไม่ใช่อารมณ์พื้นฐานละ แต่เป็นอารมณ์ที่เกิดจากสมองส่วนหน้าค่ะ ซึ่งอารมณ์พื้นฐานเนี่ยก็จะอยู่ใน Inside Out ภาคหนึ่งนะคะ ก็คืออารมณ์มีความสุข อารมณ์โกรธ อารมณ์ขยะแขยง อารมณ์กลัว แล้วก็อารมณ์เศร้าซึมนะคะ แต่ว่าพอมาภาคสองเนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์ที่ซับซ้อนมากขึ้น ซึ่งอารมณ์ที่ซับซ้อนมากขึ้นของคนเราเนี่ยมันจะเกิดขึ้นที่สมองส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex นั่นเองค่ะ ซึ่งอารมณ์พวกนี้เนี่ยจะพัฒนาขึ้นเมื่อเวลา มากขึ้นอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างอารมณ์อายเนี่ยเป็นอารมณ์ที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะแสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่ ไม่กล้าพูด ไม่กล้าที่จะทำ ทำให้เราเนี่ยขาดโอกาสบางอย่างในชีวิตไปนะคะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีความอายอยู่ในระดับที่ไม่เท่ากันค่ะ ซึ่งมันเกิดจากหลายสาเหตุ สาเหตุแรกเนี่ยเป็นพื้นอารมณ์ที่เป็นมาตั้งแต่แรกเกิด เด็กบางคนเกิดมาเป็นคนเลี้ยงยาก ขี้อาย ปรับตัวยากกับสิ่งสภาพแวดล้อมใหม่ๆนะคะ พอเด็กโตขึ้นมาเนี่ยเด็กก็จะมีปัญหาเวลาที่จะต้องไปอยู่กับเด็กคนอื่นเนี่ยก็อาจจะอายไม่กล้าเข้าไปพูดคุย ก็เลยแยกตัวไปนั่งเล่นอยู่คนเดียว หรือพอถ้าต้องพรีเซนต์งานหน้าห้องก็จะกังวลอย่างมากล่วงหน้าไปหลายวันเลย แล้วพอออกไป พรีเซนต์จริงๆเนี่ยก็อาจจะเกิดอาการแข็งทื่อขึ้นมา พูดอะไรไม่ออก หรืออาจจะบางคนเนี่ยอายมากจนถึงขนาดร้องไห้ก็มีเหมือนกัน ซึ่งพื้นอารมณ์ตั้งแต่แรกเกิดนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันไม่สามารถแก้ไขได้ แต่เราสามารถที่จะพัฒนามันได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวหมอจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าเราเนี่ยจะเอาชนะเจ้าความอายนี้ได้อย่างไรกันนะคะ ส่วนปัจจัยอย่างที่สองเนี่ยก็คือปัจจัยจากประสบการณ์ที่เราเคยเจอมา เช่น แต่เดิมเนี่ยเราเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆเลย แล้วเราไปพรีเซนต์งานวิชาหนึ่ง เรากลับถูกครูด่าเละเทะเลอะเทอะมากๆ โดยที่เราก็งงๆว่า เอ๊ะ เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า แต่ครูด่าจนกระทั่งเราเนี่ยเหมือนรู้สึกจะจมดินไป ทำลาย self-esteem ทั้งหมดที่เรามี มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่กล้าที่จะพรีเซนต์งานในโอกาสต่อๆไป เพราะเราคิดว่าตัวเราเองมันห่วย มันไม่ดี พรีเซนต์ออกไปเดี๋ยวก็โดนด่าอีก มันก็จะเป็นความกังวลในรูปแบบหนึ่งค่ะ ส่วนอย่างที่สามเนี่ยก็คือความแตกต่าง ความแตกต่างก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน เพราะมนุษย์เราเนี่ยมีสัญชาตญาณว่าเราเนี่ยจะยอมรับกับคนที่เหมือนกับเรา แต่ถ้าคนที่แตกต่างจากเราเนี่ยเราก็มักจะมองเขาด้วยสายตาที่แปลกๆ หรือคนนอกคอกนะคะ เช่น การที่เราเนี่ยอยู่ในกลุ่มคนที่มีผิวขาวเนี่ยถ้าเราผิวเขาแค่นิดนึงเนี่ยเราก็อาจจะโดนมองว่าดำ อาจจะโดนล้อโดนแกล้งได้ หรือการที่เราเนี่ยตัวเล็กกว่าคนอื่น เพื่อนที่ตัวใหญ่กว่าเนี่ยมันก็จะมาแกล้งมาล้อเรา หรือการที่เราเรียนไม่เก่งเนี่ยก็อาจจะโดนเพื่อนๆในห้องอ่ะมองว่าเรามันห่วย เรามันแย่ ก็เลยลุมกันไม่สนใจ ทำเป็นเพิกเฉย ซึ่งมันก็คือการบูลลี่รูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งปัจจัยพวกนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดความอายขึ้นมา เมื่อเราจะต้องทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง นั่นเป็นเพราะว่าเราคาดเดาไปว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นแน่ๆ ถ้าเราไปทำสิ่งนั้นๆค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย นอกจากสามปัจจัยแล้วเนี่ย มันก็จะมีโรคความวิตกกังวลที่เกี่ยวข้องที่ทำให้เราอายนะคะ อย่างเช่นโรคที่ชัดๆเลยเนี่ยก็คือโรควิตกกังวลกลัวการเข้าสังคมหรือ Social Anxiety Disorder ค่ะ ลักษณะของโรคนี้เนี่ยก็คือคนที่เป็นเนี่ยก็จะคิดว่าตัวเองอ่ะมันแย่ตัวเองมันไม่ดี คุยไม่เก่ง พูดไม่รู้เรื่อง ทำอะไรดูที่ดูมันคนอื่นไม่ไม่สามารถยอมรับได้ มีความแปลก มีความแตกต่าง ก็เลยทำให้ไม่กล้าที่จะไปเข้าสังคมไปคุยกับคนอื่น หรือไม่กล้าที่จะไปพรีเซนต์งานได้นะคะ ซึ่งโรค Social Anxiety Disorder เนี่ยก็มักจะมีความสัมพันธ์กับพื้นอารมณ์เดิมที่มีมาตั้งแต่แรกเกิดว่ามีแนวโน้มว่าจะอายมากกว่าคนอื่นๆ ร่วมผสมไปกับประสบการณ์ที่ต้องเจอมาในชีวิตด้วยนะคะ ซึ่งอย่างโรคกลุ่ม Social Anxiety Disorder หรือวิตกกลัวกังวลการเข้าสังคมเนี่ย การรักษาเนี่ยต้องใช้หลายวิธีร่วมกัน อย่างหนึ่งก็คือเรื่องทานยาเพื่อลดความกังวล ส่วนอย่างที่สองเนี่ยเป็นการรักษาที่สำคัญเลยนะคะ ที่จะพูดแล้วเนี่ยจะพูดรวมๆไปกับเรื่องวิธีการรักษาแก้เรื่องความขี้อายกันด้วยค่ะ วิธีนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเราอาย แล้วความอายเนี่ยจริงๆมันมีความกังวลเจือปนอยู่เยอะเลยเนี่ยเราก็ต้องความเมื่อเราเกิดความรู้สึกอายขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเราอายเพราะอะไร จุดที่เราไม่มั่นใจคือจุดไหนนะคะ อย่างเช่นเรา เป็นคนพรีเซนต์ไม่เก่งเนี่ยเราก็อาจจะต้องเพิ่มการจำนวนชั่วโมงการฝึกซ้อมพรีเซนต์เพิ่มมากขึ้น ขอความเห็นจากคนรอบตัวที่ใจดีกับเรา เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีการพัฒนา และจะได้ฝึกทักษะการพรีเซนต์ที่ดีมากขึ้น หรือการที่เราเนี่ยรู้สึกว่าเรามีทักษะการเข้าสังคมที่ไม่ดี เข้าวงไปแล้วก็ไม่รู้จะพูดคุยอะไร วางไม้วางมือไม่ถูก ไม่รู้จังหวะ งงๆว่า เอ๊ะ เราควรจะพูดตรงไหน เราควรจะฟังใครบ้างนะคะ การที่ได้รับการฝึกทักษะการเข้าสังคมจากผู้เชี่ยวชาญ เช่น จิตแพทย์นักจิตวิทยา ก็จะช่วยให้เรามีมีทักษะที่การเข้าสังคมที่ดีขึ้นได้ค่ะ ซึ่งทักษะเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นที่เราได้รับการฝึกฝนไปเรื่อยๆ ในช่วงแรกๆเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ทำได้ดีมากนักนะคะ แต่ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งหมดกำลังใจค่ะ ค่อยๆฝึกมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ยิ่งถ้าได้รับการดูแลของผู้เชี่ยวชาญใกล้ชิดอย่างจิตแพทย์นักจิตวิทยาเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถกำจัดความอายออกได้ เร็วมากขึ้นและถูกวิธีมากขึ้นไม่ต้องหลงทางไปไกลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถ้าเราเนี่ยหรือใครเนี่ยมีความอายเนี่ยก็สามารถมาพูดคุยกับหมอได้นะคะ เจ้าอาอายเนี่ยมันไม่ใช่จะเป็นตัวที่แย่เสมอไปนะคะ จริงๆเจ้าอาอายเนี่ยมันมันเป็นไปตามสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของคนเราค่ะว่าจำไว้ค่ะว่าทุกอารมณ์ของคนเราเนี่ยมีไว้เพื่อเอาตัวรอด อย่างเจ้าความอายเนี่ยที่มันมีประโยชน์เนี่ยเช่น ความอายทำให้เราไม่กล้าแสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีก้าวร้าวต่อหน้าคนอื่น เพราะเรากลัวว่าคนอื่นจะต่อว่า แต่ถ้าเราไม่มีความอายเลย ไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้เนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยทำพฤติกรรมที่มันรบกวนคนอื่น ไม่มีความเห็นอกเห็นใจได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมีเจ้าตัวอาอายเนี่ยแล้วรู้สึกว่าอาอายเนี่ยมันเริ่มจะรบกวนเยอะแล้วเนี่ยก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะคะ ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือมีอะไรอยากให้หมอช่วย ก็สามารถ inbox มาได้ที่ Facebook Page Mhor Maewnam เล่าเรื่องนะคะ หมอก็จะรีบเข้าไปตอบเลย หรือว่าพิมพ์กันใต้เม้นต์คลิปนี้กันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยหมอขอเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย